นก พงศกรทุ่มเกือบ 20 ล้าน พัฒนาวงหมอลำ ฤดูกาลนี้เสิร์ฟโชว์อลังการ สมการรอคอยแน่นอน เริ่มต้นเปิดฤดูกาลปีที่ 4 ของคณะหมอลำเสียงวิหค งานนี้หัวหน้าวงอย่างนก พงศกร เลยขนทีมน้องใหม่ บุกมาขยี้หัวใจแม่ยกถึงสตูดิโอตกมันบันเทิง โดยซุปตาหมอลำเผยว่า ความอลังการของเวทีนี้อยู่ที่การทุ่มเงินสูงเกือบ 20 ล้าน เพื่อพัฒนาระบบแสงสีเสียง และโชว์ด้านวัฒนธรรมอย่างบุญเดือน 4 ซึ่งไม่เคยมีเวทีหมอลำไหน หยิบขึ้นมาโชว์ แม้ในปีนี้จะใช้งบประมาณในการลงทุนสูง แต่ในฐานะหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหค มั่นใจว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะนอกจากจะอลังการสมการรอคอย อย่างคุ้มค่าและเจ้าภาพที่จะได้รับชม โปรดักชันที่ยิ่งใหญ่อลังการด้วย ซึ่งในปีนี้มีเจ้าภาพติดต่องานมาแล้ว ยาวไปถึงปีหน้า แต่ก็ยังมีบางวันที่คิวยังแทรกได้บ้าง ซึ่งหากเจ้าภาพสนใจก็ยังสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ ซึ่งในปีนี้เองคณะหมอลำเสียงวิหคยังมีสมาชิกวงน้องใหม่อย่างแพรว ธิดา พระเอกเสียงดี น้องดล ธนาดล และน้องอ๊ะอาย มาอ้อนเหล่าแม่ยกด้วย ในฐานะหัวหน้าคณะนก พงศกร เผยว่าต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน รวมถึงการเล่นโซเชียล ยอมลดการเที่ยวกลางคืนเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นด้วย